อย่าจะเจ้าได้ จงยิ้ม พอ คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็ยังกินธรรมดา บ่ ดอกไม้ ของทุกส่วนเรื่องของร่างกายบางคนยังบ่มีไว้ อยากจะต้องที่งามที่เก่า อาย ของอายนะและแก้มขาวทุนทุนเห็นจะได้ว่าน้องสิลองเอาเบิ่งนะ มันกาหัวใจน้องนี่ลาบา ใจกับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาขึ้นฮอดเมียเก่า คนละสุดท้ายและที่ของเรา เรื่องเมียเก่าน้องที่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง เจ้า จังแต่ตัวน้องสิงามคือเมียเก่าของอายนะของอายนะและแก้มขาวทุนทุนเฮ็ดจังได้ว่าน้องสิลองเอาเบิ่งก่อนนะ มันกาหัวใจน้องนี่ลาบา ใจกับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาขึ้นฮอดเมียเก่าคนละสุดท้ายและที่ของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องไม่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยง เจ้า ลูกหญิงชายน้องสิเลี้ยงซอยแบบลูกนี้เลย เอาไป แต่ความเหงาเขาจะพอใจ จากนามาเมืองต้องอี ราในเมืองไทย แดนดินกินสะดอบ้านใจ แต่หัวใจยังห่วงหาบ้าน ลมไฟ ใจยังเลยว่าเม คิดฮอดบ้านเฮาแท้ คิดเองคิดฮอดผู้บ่าวจากนามาเมืองต้องอี ไปนั่งเมืองบนสุขเมื่อมองเก่าน้องสาวเฮานัดกันก่อนมา ทำอายสั่งยังดังบอกอยู่บอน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  อยากนอนก็กำหนดแทนนาน บอกเคยเริ่มมาก็เห็น เมื่อกี้จะชอบว่าใคร อยากกินมาก็ต้องเมื่อใด ก็จะใจมาก็ถึงบ้านเธอ ทำไม สั่งยังดังบอกอยู่บอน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 หัวใจ ว่า บอนอยากนอนก็มันแทนนาน บอกเคยรักมา เห็น เมื่อกี้จะชอบว่าใคร อยากกินมาก็ต้องเมื่อใด ก็จะใจมาก็ถึงบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ว่าดูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงได้ โอ้ยว่ายังเจ็บเบา คนใจร้อยสักที เรื่องนี้นั้นจะแอวเบา มาแข่งหัวคอ น้ำดาวด้วย
มันอาเซียมันอาเซียไหม
ไม่เป็นอันกินแหละอนอนไม่มีรักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเฮ โอ้มองเห็นงามที่จะต้องห้ามต้องรู้กัน โอ้น้องน้อง พี่มันเคยพาน้ำตาพัง จนยังต้องชาที่งานทะเล แค่รักยังเป็นยังมีวิว หัวใจเฮียนั้นเป็นเละหัวใจเฮียนั้นเป็นเละพี่เอ๋ยยังไม่ให้แน่ยังให้ไผ่ยังต้องแท้ใจน้องออกมาเนื้อเดียวอย่างเดียวเพื่อนไว้บอกแต่หัวใจแพ้ขามันเป็นหลาดเฮียละไอ้คอยจะเฮียตั้งแต่เมื่อนั้นเก็บไว้ เนี่ย เจ้าจะมาแค่ หัวใจน้องพี่ โอ้กา ตอนที่น้อง อะไร หัวใจของพี่มันยัง เจอแต่หลังจากวันนี้มันก็ยังจะไม่ ตามไม่เจอพี่จ๋า ต้องตายแน่นอน เอาใจพี่น้องได้พอได้ยังไม่ได้ อะไรก็ได้ คนนี้เขาเลยว่าไอ้คือยอดเสียงโอย เห็นไหมล่ะเจ็บกูได้เห็นแล้วอยากมี เขาบอกไอ้เป็นเสียเสียงชอบมัวชอบเซ็งชอบเล่นชอบตัว คุยกัน จนตะวันเทียบใจหล่นตัว สองสองสองหัวนานแต่งกันดีดีต้องตัว รักจริงแล้วจะไม่ไม่รู้ พี่จะบอกคนสาวมา เชื่อใจเชื่อใจเธอดี น้องรักแค่คนนี้เป็นฟ้า พอหัวสองคนงามนี้ไม่พอได้เกียรติเธอเสีย ใจ โดนตัดสิแล้วก็หาพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าคนที่แต่งงานกับน้อง ถ้าคนที่แต่งงานกับน้องให้คนโง่ของเลยจ้า โอ้ยได้นะ จะไปหักเมียไม่ได้ทำเมียเพื่อนำหักน้องเพื่อนำน้องจอมหักมามันเพื่อนำน้องจอมหักมามันก็ลงทางใจหน้าว่ามีนี่มันเกิดสามคนกระจางเดี๋ยวให้ตอนน้องไอซีเมตั้งให้เล่นเสือว่างานเกิดใจกังวันกลางเรื่องก่อนเรื่องใส่ใจเดือดใหญ่หน้าหาอย่างเพียงย้อนจะถึงจะจืดใส่ใจดีจ้า ให้มา ไปเจอพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายนั่งก็ บ่ว่า ให้มีหน้าหลังใส่น้ำตากระโดดลงว่าบนพื้นดินก็เอา ใส่ ก็ หลังก็กูน้องก็จะเอาคนคน ใจ เขาทำเพื่อพักน้องก็ จะเอา ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสาลูกเจ้าว่ารักก็ยอมจ้า โอ้ยได้น้อยเห็นคนมาจะน้องจะสิบองเธอดอกไปไปในบ้านตะบอนย้ำแต่พอฟังย้ำพระเจ้าให้ไปนั่นบัดแห่งบอกก่อนใจเจ้าย้ำมันเข้าเสยย้ำเสยเจอเพียงแค่เราหาเล่นกันหักน้องไว้คงบ่เป็นฟังหักน้องไว้คงบ่เป็นฟังเมื่อสตั้งเป็นห้องกาดอกบ่เอาซ้ำเรื่องคาดอกบ่เอาซ้ำอีก ค่าดอกก็บ่เอาค่ะ เดี๋ยวนี้เสร็จตามคำขอแล้วกันนะคะเอวลัดปัดเอวลัดปัดใส่เส้นพี่น้องแล้วกันค่ะ เอาขอดูเอวหน่อยเร็ว ได้ยินเสียง แอวกับเธออยากเองอากาศเป็นจังอยากเป็น แล้ว ก็ ไม่เข้าไปเด้อน้องเห็น อะไรน้องเห็นเขาอะไร อะไรน้องเห็นอะไร ตั้งใจ บ่ต้องเลยใจ ยืนคนละ บ่ต้องน้องเห็นเขาอะไรเป็นทางอายได้บ่สู้ทางอายได้ทันโอ้ แต่ลูกนี้ พอแล้ว เออ
คุณครับขอบคุณยังที่เจ้าภาพใจดีขอบคุณยังเจ้าภาพใจสปอร์ตขอบคุณพี่น้องเกษตรสมบูรณ์ด้วยขอบคุณไปยัง จ่าตั้มภูเมครอบครัวบริบูรณ์ครับผมมาแล้วมาจากเวลาบอกอะไรว่าจะใครจากพี่น้องเวลามันอุ้ยหน้า หน้าบริการเลย โย บายบายเป็นความหมายสาวสางลาก่อน ลบบังก่อนอายจะย้อนกลับคืนมา อายหากเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจ อยู่ดอกนา วันใจละเกินหนุ่มบางนาอย่าได้โศกาเลยนะ คนดี มาเลสเลยยามาเลดอกนามาเลมาเล แสงเพลงอยากเดินเดินที่ดวงนี้ กลางตาของเป็นดอกยอตามเดือนสี่ ยังจำได้ดีอะไรมาคนปีไม่เลย เรื่องง่ายๆให้น้องแหนมเบอร์ โอ้ย อยู่ถึงฟ้าสิส่องมา อายก็สิเอาแนมเมืองดาวน้องเด้อบอก ลูกเนื้อเสมอกับหน้าลาวสองเราตาส่งใจมา เลย ตอนตามเจ้าหาไป ขอสักไว้ก็แดงก็ได้ พ่อก็จะลอยรักบอยเปิดจอคนจะเมาเมียใจ ตามไปจะมีในยามเรา ของนี้ ไม่นานเรา ชอช้างมิวสิกชัยภูมิสิมาเราใส่พี่น้องเกษตรสมบูรณ์หลงลูกกามาเยอะครับ เอาพ่อกันไม่รู้กันนะไม่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปว่าจะได้พ่อสุภาพขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้แล้วก็ดูจากวิจิตรกรรมว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทางด้านจ่าตั้มนะครับคุณครูเมย์ นะครับที่นำทีมงานรถแห่ของช.ช้างมิวสิกมานะครับ แล้วก็พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่มาพระป่านะครับในขบวนของช.ช้างมิวสิกนะครับทุกๆท่านนะครับคุณ จ่าตั้มกับครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำเก้าอี้ นะครับมาถวาย ให้กับงานนมัสการหลวงปู่ต้อนนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่
ขออนุญาตแจ้งความนะครับการเดินทางกไก่ 8001
มีจิตใจเป็นกุศลนะครับนำ
มุกดาหารนะครับถ้าอยู่บริเวณนี้นะครับให้ท่านขยับรถนะครับเพราะว่า
พระป่ามาในทีมงานของรถแห่วันนี้ นะครับช.ช้างมิวสิกนะครับก็คงจะเป็นคันที่สองนะครับ
บริเวณตรงนี้นะครับเป็นการจอดขบวนนะครับพระป่านะครับ ดังนั้นนะครับการสัญจรนะครับก็จะ
ที่ผ่านหน้าหลวงปู่นะครับก็ขอบคุณครับทุกท่านครับ
นะครับเริ่มเคลื่อนนะครับถ้าได้ยินแล้วนะครับ ทะเบียนรถนะครับกระบะนะครับ บใบไม้กไก่8001นะครับมุกดาหารนะครับขอให้ท่านขยับรถ ครับให้ไปจอดบริเวณด้านหลังนะครับ